สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานขนมจีนกันนะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ หวานมาก อร่อยจริงๆ ลูกชิ้นปลาค่ะ นี่ลูกชิ้นหมูนะคะ แบบว่าอร่อยค่ะ กรอบนอกแล้วก็นุ่มในค่ะ เด้งๆดีค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นขนมจีนที่ฉันไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนค่ะ เป็นขนมจีนที่อร่อยแล้วก็ลงตัวค่ะ ได้กลิ่นของเครื่องเทศต่างๆ อร่อยมากเลยนะคะ เส้นขนมจีนก็นุ่มลิ้นกินก็แบบไม่มีคำบรรยายอะไรนอกจากคำว่าอร่อยอะค่ะ อยากให้ทุกคนหันมากินขนมจีนแกงเขียวหวานกันเยอะๆนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ต้องมีน้ำหวานน้ำแดงนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเราทานน้ำหวานของหวานเราก็จะสุขภาพเราก็จะดีแล้วก็จะแข็งแรงแล้วก็ผิวจะสวยค่ะ ดูนะคะ เย็นชื่นใจค่ะ แล้วก็จะมี หมูทอดค่ะ หมูทอดแบบว่า ทำแบบเป็นลูกๆเหมือนเราคล้ายๆกับว่าแฮมเบอร์เกอร์ค่ะอันเนี้ย ฉันก็ประยุกต์โดยมาใส่ในขนมจีนคือแซ่บมากแล้วก็อร่อยแล้วก็เข้ากันได้ดีกับขนมจีนแกงเขียวหวานลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ กรอบมากเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ อร่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับปัญญาสตอรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราเจอกันอีกนะ